มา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 ข้าวเจ้า เจ้าเดินดุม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 พูดไม่จาเลยเนี่ยไปไหน ฮะเอ้ยมานอนตึมเลยนะเนี่ยมาก็มานอนเลยนะเนี่ยนะ มาก็มานอนเลยนะข้าวเจ้าเนี่ย มาก็มานอนตึมเลยเอ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้ หัวเขาสามสีนะนี่หัวสามสีนะเนี่ยเห็นไหม อ้าวไข่ดาวก็มา ข้าวเจ้าก็มาไข่ดาวก็มาโอ้เนี่ย หัวได้แม่ตัวได้แม่แล้วเนี่ยนะลูกก็มา อันนี้จะลูกนะครับเป็นลูกนะครับนี่เป็นแม่นี่ดูหัวนะครับดูหัวเนี่ย ดูหัวกับตัวนี่นะครับผมนี่หัวกับตัวนะครับหัวกับตัว หัวแม่กับตัวลูกนะครับผมแต่ลูกได้สามสีเยอะนะครับ นี่ ได้สามสีเยอะ อันนี้จะเป็นแม่เขานะครับนี่ แม่ของไข่ดาวนะครับผมอ้าวข้าวปั้น ข้าวปั้นมาข้าวปั้น อ้าวข้าวปั้นไม่มา ข้าวปั้นตัวน้อย มาไหมข้าวปั้น ข้าวปั้นนี้จะเป็นลูก คอกที่สอง ข้าวปั้น อ้าวไม่ใช่ข้าวปั้น โอ้พูดผิด ไข่เจียวโอ้ไข่เจียวไข่เจียว ไข่เจียวครับไข่เจียว รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นแม่อันนี้ก็จะเป็นแม่อันนั้นรุ่นเดียวกัน ไข่เจียวครับไข่เจียว ไข่เจียวอันนี้ไข่ดาว คอกเดียวกันนะครับคอกเดียวกัน ขี้อ่อนมากอันนี้ขี้อ่อนมากไข่เจียวขี้อ่อนมาก เนี่ย อุ้มไม่ได้นะไม่ให้อุ้มแต่เดินผ่านได้นะเดินผ่านเสียดสีได้ เดินผ่านเสียดสีคนได้ นะครับน้องแมว จะออกมานอนตากลมนะครับผมมานอนตากลมเย็นๆกันทุกตัวเลยนะครับ นี่จะเป็นแม่นะครับเป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า มีข้าวเจ้า มีไข่ดาวไข่เจียวนะครับ นู่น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 ไข่ดาว นี่แม่จะเป็นไข่เจ้าข้าวเจ้านะครับนี่ ไข่ดาวไข่ดาว มา เดินเล่นนะครับผมมาเดินเล่น น้องแมวก็ขึ้นมาตากลมด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศครึ้มๆหน่อยหนึ่ง ก็พาน้องแมวมาเล่นนะครับผมมานอนเล่นนะครับผม มาเล่นตากลมตากชมบรรยากาศนะครับผมนู่นบรรยากาศที่สวยนะครับ สวยงามมากนะครับผม ชมบรรยากาศที่สวยกับน้องแมวนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม น้องแมวมานอนตากลม ชมบรรยากาศนะครับผมชมบรรยากาศ ได้แมลงครับได้แมลง ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องแมวด้วยนะครับ เพื่อนๆที่รักแมวกันทุกคนนะครับผม ขอบพระคุณมากมายนะครับ ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่สวยนะครับผม บรรยากาศที่สวยกันนะครับ